นะครับ <coughs> ให้หมดนะครับ ทานแก้นะครับโอ้ทานยาฆ่าเชื้อยังเหลืออยู่เลยยังมีอยู่เลยนะยาฆ่าเชื้อยังมีอยู่นะ <coughs> ก็ยังเสียงแป่งๆอยู่นะครับหายใจไม่ค่อยออก <coughs> แอดซื้อวิกมาทาอยู่นะครับ ด้านใดอายอดใช่ไหม <laughs> ใช่เลยแอดเป็นคนที่ไม่กล้านะเอาพูดตามหลักเนี่ยทำงานเหมือนกัน ถ้าแอดเป็นคนเลียเนี่ยเอาพูดง่ายเป็นคนเลียลูกพี่เลียอะไรอย่างนี้ใช่ไหมโอ้ยลุ่งไปนานแล้ว ไอ้พวกที่ เลียลูกพี่ไม่มือไม่เปื้อนเลยเนี่ยนะ แอดทำไม่ได้นิสัยมันไม่เหมือนมันทำไม่ได้แหละพูดง่ายๆนิสัยไม่เหมือนกันแต่พวกนี้โอ้โห <coughs> แอดเห็นแอดยังอายเลย FC อายแทนแอดเห็นแอดอาย อายเราทำตัวไม่ได้อย่างเขาไง ทั้งที่เขาก็อาจจะไม่สนิทแต่ว่าเข้าใจถึงกว่าเอาพูดง่ายๆเข้าถึงช่างใหญ่มากกว่า คือไปไหนก็อยากจะนั่งใกล้อ่ะ แล้วยิ่งออกสื่อใช่ไหมนั่งต่อหน้ากล้องเนี่ยถ้าอยู่ใกล้ช่างใหญ่เขาเนี่ยมันดูเหมือนจะภูมิใจดูเหมือนจะดีดูเหมือนจะนู่นนี่นั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจ นะเขาเป็นอย่างนั้นเขาคิดอย่างนั้นมั้งแอดก็ไม่เข้าใจหรอกเขาคิดกันแบบนั้น ถ้าเขานั่งตักช่างใหญ่ได้เขาคงนั่งไปแล้วล่ะ แต่นี่เขาคงเกรงใจอยู่ละเกรงใจป้าอยู่เขาก็ไม่กล้านั่งแต่เขาเบียดนี่ไม่ต้องถาม <coughs> เบียดมากนั่งเบียดโอ้อยากจะไหม มือคือ ประหลอกกันเกินงามอ่ะ คือเอาใจเกินงามแอดดูออกนะเอาจริงๆนะ เอาจริงๆ ถ้าเป็นอย่างนั้นเรามันเกินอ่ะเหมือนละครอ่ะ <coughs> เหมือนละครอ่ะเหมือนละครอ่ะ พูดง่ายๆ เหมือนละคร เขาก็จะเขาจะไอ้นี่เลยนะครับนะ เขาก็จะ ประกบใกล้ๆประกบใกล้ๆแล้วก็จะพูดคุยจะนู่นนี่นั่นจะโอ้โหนะครับเขาคุยเก่ง คุยเก่งพูดง่ายๆคุยเก่งมากนะ คือเราไม่ได้เป็นแบบนั้นไงเรามาแต่แรกเราก็ไม่ได้ไปคิดว่าเราจะต้องไปเกาะหาแสงเขาอะไรเงี้ยนะครับเราไม่ได้คิด แบบนั้นแต่แรกแล้วไง ปีแรกนี่แอดไม่ได้ทำ YouTube หรอกนะแอดก็มาทำกระท่อมทำอะไรของแอดไปนะครับเหมือนไม่ได้เกี่ยวคนอื่นคนอื่นก็นู่นแหละนะไปรวมตัวกันอยู่หน้าบ้านช่างใหญ่กันนะ มีอะไรต่ออะไรเขาก็ว่ากันไปตรงนั้นนะครับไอเราก็อยู่แต่ข้างหลังนี่แหละเราไม่ได้ไปหาเขาตรงนั้นเลยไม่ยุ่งเกี่ยวเลยนะครับตอนแรกๆเนี่ยไม่ใกล้เลยและก็เป็นคนที่เกรงใจคนอยู่แล้วนะไม่เคยเข้าไปในบ้านแกสักทีนึง จนกระทั่งมาปีที่สองนะครับปีที่สองเข้ามาเริ่มเป็น YouTube แล้วไอ้ถึงเข้าไปในบ้านแกเข้าไปก็คือเข้าไปประชุม นะครับเข้าไปก็คือประชุมเท่านั้นนะไม่ได้เข้าไปแบบ จีปาถะหรือไปนั่งเล่นคุยสนุกเฮฮาไม่ใช่เลยไม่มีแล้วไม่แอดไม่กล้าไปทำแบบนั้นเลย แอดจะเข้าไปต่อเมื่อมันมีความจำเป็นนะครับเขาชวนเข้าไปเนี่ย ไปประชุมเรื่องการขายของของเขาเนี่ยนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไป ก็ขายของอะไรกันอย่างเงี้ยก็ว่ากันไป เพราะตอนนั้นน่ะตอนนี้เริ่มมีประเด็นแล้วเริ่มมีปัญหาก็คือคนไม่มีมั่งอะไรไม่มีแอดก็ไม่รู้ว่ายังไงแหละนะครับ ก็ มันดูแล้วเนี่ยแอดคิดว่าแอดต้องเจ๊งแน่ๆเลยแอดคิดในใจว่าแอดต้องเจ๊งเจ๊งจะๆเลยไม่ต้องเจ๊งธรรมดาเจ๊งเยอะๆเลยล่ะ ก็ทำใจไว้แต่แรกแล้วนะครับว่าถ้าสถานการณ์เปลี่ยนใช่ไหม นะเราก็ยังอยู่นี่แหละนะครับยังอยู่ได้อยู่ ก็อยู่ไปอย่างนั้นแหละ ถามว่ามันดีขึ้นกว่าเดิมมันไม่ดีหรอกมันแย่แหละแต่เราก็ไปไม่ได้ คนอื่นเขาไม่ได้เป็นห่วงอะไรเนี่ย FC เขาไม่มีอะไรต้องเป็นห่วงเลย นะ เขามีกระเป๋าเสื้อผ้าใบหนึ่งนะเขามาเนี่ยไม่ต้องเป็นห่วงใดๆทั้งสิ้นแล้วเขาก็ไป <laughs> เก็บเสื้อผ้ายัดใส่กระเป๋านะแล้วก็ไปต่างคนต่างไปแยกย้ายกันไปหรือตามช่างใหญ่ไปก็ไปนะไม่ได้ซีเรียสอะไร เขาก็ไปของเขา ไอเรามีทั้งที่ตรงนี้มีทั้ง บ้านมีทั้งกระท่อมมีอะไร แล้วก็มีหมาอีกที่ต้องดูแลอีกนะครับคนเดียวอะนะครับคนเดียว คนเดียวก็ต้องดูทุกอย่างทำทุกอย่างอยู่ตรงนี้นะครับ ทำทั้งพ่อบ้านด้วยนะครับ นะ ทำทั้งผู้จัดการ ทำทั้งเจ้าของ <laughs> ทำทุกอย่าง ทำทั้งคนรับใช้นะครับทำทุกอย่างนะคนเดียวกันนี่แหละทำทุกอย่าง ขนาดนั้นมันยังแย่เลยนะ FC จะไปทำอะไรได้ ก็มันก็จบไปนะครับจบไปชีวิตนี้นะครับมันก็มีแค่นี้แหละ ใช่ครับผม แอดมีภาพเก่าๆหมดนะ FC นะภาพเก่าๆตอนที่เขาอยู่กันนะครับเขามาทำกิจกรรมในสวนยางในประจำนะครับมาลำมั่งมาอะไรมาซ้อมลำมั่งอยู่หน้าเนี้ยเนี่ยตรงเนี้ยแถวๆแอดนี่แหละเขาก็มาลำเปิดเพลงแล้วก็มาลำกัน มาลำซ้อมลำกันนะครับ มันก็มีเหมือนกันนะ FC นะมันอิ่มแล้วมันก็ไปอ่ะนะ เหรอ ก็หุงข้าวกินเองนะทนันนะครับนะเราทำได้ทุกอย่างเลย ใครจะมาอยู่ใช่ไหม กระท่อมเขาเรียกว่ากระท่อมสาวเมินนะทนันนะ หรือว่ากระท่อมทำใจเห็นไหม คือตอนนั้นถามว่าบูมไหมตอนนั้นน่ะ มันก็บูมอยู่นะตอนใหม่ๆตอนนั้นนะ ถามว่ามาใหม่ๆตอนนั้นก็ถือว่าก็ยังมีคนมาเช่าอยู่นะ มีช่วงพักหนึ่งก็มีอยู่ แอดก็ได้ให้เขาเช่ากันเยอะนะครับเขาก็อยู่กันนะ คนที่มาเนี่ย เขาก็มาหาช่างใหญ่ มาทำบุญหรือมาสวดมนต์นะครับ มาแก้บนมาอะไรเขาก็มาเรื่อยๆแหละนะครับ ถ้าพญานาคยังอยู่ใช่ไหมองค์ปู่ยังอยู่เนี่ยแอดก็ยังอยู่ได้ถามว่าอยู่ได้ไหมได้ เราก็ยังคิดว่าเราจะบูรณะต่อไปได้อยู่แต่พอมันหมดตรงนั้นไปเราไม่รู้จะไปบูรณะก็เลยถอดใจไปเลยนะปล่อยทิ้งเลยแอดเดี๋ยวนี้ทิ้งเลยนะ บอกสั้นๆว่าทิ้งเลย ไม่สนใจไม่ต้องไปบูรณะใดๆทั้งสิ้นแล้วไม่ต้องไปทำอะไรก็ปล่อยมันจะพังก็พังปล่อยไปเฉยๆ ก็ยังคิดว่า ก็เสียดายเงินเหมือนกันนะครับเอาเงินมาโยนทิ้งน้ำไปเฉยๆนะ <coughs> คนอื่นเขาไม่ได้มีทุนอะไรมานะเขามาเนี่ยแทบจะไม่ได้ฟักทุนด้วยซ้ำไป ฟักอาจจะเป็นค่าเดินทางก็ได้นะที่เขาฟักมา บางคนก็มีแค่นั้นเอง แต่ขากลับไปของเขาเนี่ยรถหลายคันบอกตรงว่ารถหลายคัน ขนข้าวของไปที่เขาได้ไปหลายคันเลยนะ นะ ของแอดนี่ออกไปนี่ไม่ต้องถามนะครับ <coughs> มีแต่ขยะ <laughs> มีแต่ขยะไปนะไม่สามารถเอาไปได้อะ มีแต่ขยะออกไปได้อย่างเดียวนะครับ คงไม่มีแล้วนะครับก็คงไม่มีแล้วนะ ก็ถ้าองค์ปู่ไม่เกิดขึ้นอีกนะครับก็คงไม่มี นะบางครั้งแอดก็มานั่งถามกับพอลลี่อยู่มานั่งคุยกับพอลลี่ว่า เอาไงดีเรา แอดพูดอย่างนั้นเลยนะเอาไงดีเรา จะทำยังไงกันต่อไป นะ แอดก็เลยมานั่งก็เลยคุยกันโดยประมาณนะครับแอดก็เลยมานั่งคิดของแอดเองนี่แหละนะครับว่า ถ้าอย่างนั้นก็แอดก็จะอยู่ไป สักพักหนึ่งจนกว่าเรื่องคดีความนี่แหละนะครับน่าจะจบให้จบไปนะครับ แล้วพอถึงคราวตรงนั้นน่ะ แอดอาจจะต้องขยับขยายจากตรงนี้ไปนะครับ จะไปที่อยู่ที่ไหนยังไงเนี่ยเขาว่ากันอีกทีนึงแต่ว่า แอดต้องขยับขยายจากนี่ไป นะครับแอดคิดว่าอย่างนั้นเพราะเราไม่ได้อยู่เราไม่ได้เป็นคนพื้นเพที่นี่ เราก็ไม่ได้มีที่มีทางไว้ที่นี่ด้วยซ้ำไปไม่มีอะไรเลย ใช่ไหม เราก็ต้องไปหาสถานที่อยู่ ใหม่นะครับหรือไปสร้างอะไรใหม่ขึ้นมานะครับ เพราะตรงนี้มันไปต่อไม่ได้แล้ว เราเข้าใจยอมรับสภาพก็คือเจ๊งก็เจ๊งเจ๊งไปนะครับ นะก่อนมานี่เราก็เจ๊งไปก่อนหน้านี้แล้วนะครับอันนี้จะเจ๊งอีกสักครั้งหนึ่งมันก็คงไม่เท่าไหร่แล้วล่ะนะครับ เรียกว่าเจ๊งหลายรอบเหลือเกิน เจ๊ง จนชินชาซะแล้วนะครับตอนนี้ เราก็นั่งแต่ อยู่กับกระท่อมทำใจ <laughs> ก็ทำใจไปแค่นั้นเอง ทำยังไงได้อะในเมื่อมันเกิดมาแล้วเราก็ต้อง สู้ หันหน้าสู้กับมันนะครับสู้กับปัญหา เราจะไม่ทอดทิ้งปัญหาว่าง่ายๆมี ล่วงทางก็ทำไปนะครับ มีล่วงทางก็ทำไปนะ ใช่ครับคุณลมเย็นนะครับก็ต้องทำใจแหละ เพราะว่าทุกคนก็เคยเป็นแบบนี้นะแล้วมันช่วงโควิดด้วยใช่ไหมล่ะ ก็เจ๊งกันเป็นระนาววันนั้นเพื่อน มันก็ขับรถมาจากกรุงเทพเลย มาเยี่ยมที่นี่เลยใช่ป่ะเพื่อนก็ทำงาน ทำธุรกิจเกี่ยวกับร้านอาหารกลางคืน เป็นร้านกลางคืน จริงๆแอดอยู่กรุงเทพนะ FC นะแอดอยู่กรุงเทพนี่เลย เพื่อนมาจากกรุงเทพเลยมาเยี่ยมแอดถึงที่นี่เลยมันมาดูว่า มาแล้วไม่ได้กลับไปเนี่ยเพราะอะไรยังไง แล้วก็มาเที่ยวดูแล้วก็มาหาทำเลว่าจะมาทำร้านอาหาร เหมือนเป็นพวก พวกร้านอาหารกลางคืนอ่ะ แอดก็พาไปดูแถวสกลแถวอะไรนี่แหละว่ามันมีอะไรพอจะทำได้มันบอกว่ามัน เป็นตลาดที่ยังไม่กว้างมากมันว่าอย่างนั้นจริงๆมันไปเปิดแถวนู่นอ่ะ แถวซอยลาซานแถว ซอยแบริ่งอ่ะนะครับแอดยังเคยไปที่แต่ก่อนอยู่ที่นู่นอ่ะก็ไปร้านมัน ถามว่ามันพอเปิดได้ไหมมันก็เปิดได้มันก็อยู่ได้อยู่นะ ก็หุ้นส่วนกับหุ้นส่วนกันนั่นแหละ ก็ มันก็ไม่ถนัดนะ คนเรามันถึงคราว ลำบากนะครับ ก็ไม่เป็นไรนะครับเราก็ลองสู้กันสักตั้งหนึ่งว่าง่ายๆเพื่อนก็ชวนกลับอยู่นะครับ ก็มีบ้านน้องอยู่ที่ลำลูกกานั่นแหละนะครับแถวไอเนี่ยนะครับ แถวอะไรอ่ะแถว บิ๊กซีอ่ะลงตรงทางด่วน FC อ่ะตรงนั้นอ่ะนะครับ ถ้าไปก็ ต้องกลับไปอาจจะไปอาศัยน้องอยู่ก็ได้นะครับตรงนั้นอาจจะไปอาศัยน้องอยู่ก็ได้ แต่เพื่อนก็ให้ชวนจังนะครับชวนไปทำงานด้วยนะครับ บอกว่ามาที่มาทำงานด้วยกันนะครับ เพราะแต่ก่อนนี้นะครับ แต่ก่อนนี้เราก็คุมพวกงานติดตั้งเครื่องจักรอยู่แล้วใช่ไหมล่ะเราทำงาน พวกระบบอยู่แล้วไง แต่พอเราออกมาเราก็ไม่ได้ทำอีกเลย พอ มาอยู่ที่นี่แหละไม่ได้ทำงานอีกเลยนะไม่ได้เกี่ยวข้องกับตรงนี้อีกเลย ก็แถวไอ้นี่ไงริมทางด่วนไงทางด่วนไอ้ติดกับไอ้นี่ไง ติดกับอะไรนะ ติดกับ บิ๊กซีไงบิ๊กซีตรงน้ำท่วมอ่ะ ตรงน้ำท่วม ตรงนั้นอ่ะ ตอนกว่าจะมานี่ตอนจะมานี่นะครับแอดก็ไปฝากของให้ไว้บ้านน้องชายอยู่นะครับไปฝากของไว้ที่นั่นก่อน เยอะแยะมากนะครับเอาออกมาจากที่เก่านะ คือ พูดง่ายๆนะ เรา ไปอยู่ตรงนั้นนะมันมีค่าใช้จ่ายนะครับ FC ต้องเข้าใจตรงนี้นิดนึงนะครับเพราะว่าตรงเนี้ยเรา ยังขายนะครับเราต้องดำเนินการตรงนี้ให้มันหมดให้